สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับ Modify by luxskylighting มาเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องชามกับเม็ดนะครับ พอดีลูกค้าซื้อไปแล้วอาจจะเปิดถุงออกมาแล้วมันเม็ดมันหลุด อันนี้นะครับก็คือ อันนี้คือชามนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดที่เราเรียงไว้ให้นะครับ ก็คือเป็นเม็ดแท้กลึง ให้ลองสังเกตดูง่ายๆนะครับ ตอนนี้ นี่ครับเม็ด เม็ดเบา เม็ดเบา เนี่ย ถ้า ถ้าเราใส่ เรามอง เรามองตัวชามนี้ก่อน ชามเนี่ย ถ้ามองอย่างเงี้ยปุ๊บ มันจะเป็นตัว Y นี่ครับ ร่องเม็ดมันจะมีอยู่สามชุด ก็คือมีหกเม็ด เม็ดด้านนี้ก็คือ เม็ดด้านนี้จะเป็นเม็ด เม็ดเบา เม็ดด้านนี้จะเป็นเม็ดหนักที่เราเรียงนะ ก็คือเม็ดเบาเราสังเกตยังไง ถ้าเป็นเม็ดแท้กลึง นี่นะครับ เพื่อนๆดูลอง ลองดูนะ อ่า ตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวให้ดูเม็ดเบาก่อน นี่นะครับ เม็ดเบานะครับ เราสังเกตที่ตัวเหล็กเนี่ย ที่เรากลึงเนื้อออกไป ตัวนี้มันจะบาง แต่ถ้าเม็ดที่หนักกว่า นี่ เราเอามาเทียบกันใกล้ๆ อ่า นี่นะ เราสังเกตดูนะครับว่าเนื้อเหล็กของเม็ดที่หนักกว่าเนี่ย มันจะมีเนื้อเหล็กเยอะกว่า ก็คือน้ำหนักมันก็จะมากกว่านะครับ อันนี้เม็ดเบา อันนี้เม็ดหนัก นี่ครับ สังเกตดูง่ายๆ ทีนี้เวลาเราใส่ก็คือยกชามขึ้นมา นี่นะครับ อันนี้ถ้าเรามองอย่างนี้ก็คือมันเป็นตัว Y นี่นะครับ ให้เราใส่เม็ดเบาไว้ทางด้านนี้ เม็ดหนักไว้ทางด้านนี้ แล้วเวลาหันก็คือต้องหันด้านซับเสียงนะครับ ไปทางขวาทุกเม็ดนะครับ เหมือนกัน นี่ครับ เม็ดเบาก็เหมือนกัน ตรงที่มีซับเสียงเนี่ย เม็ดแท้กลึงเนี่ยมันจะมีซับเสียงอยู่ จะหันไปทางด้านขวา นี่ครับ แล้วเวลาเราใส่ สมมุติว่าเป็นมือใหม่ที่หัดใส่ มันก็หมุนมา นี่ครับ เหมือนกันครับ เม็ดเบา นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นซับเสียง ตัวนี้ก็เป็นเม็ด เม็ดที่หนักกว่า เม็ดเบาเม็ดหนัก อันนี้ให้ลองสังเกตดูเอานะครับ ส่วนใหญ่เราก็ประมาณนี้ นี่ อันนี้เม็ดเบา นี่ครับ หมุนมาได้ตำแหน่งแล้ว นี่ อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ <coughs> ทีนี้เวลาที่จะเอาไปใส่กับชาม อันนี้เป็นของ Honda นะครับ เอ่อ ดูที่ mark นะครับ mark ถ้าบาง บางทีผมก็จะเขียนเมจิกไว้ให้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมี mark อยู่ ก็คือ T top ตรงจุดเนี้ย มันจะมีจุดที่ mark ข้อเหวี่ยง อ่า เดี๋ยวผมต้องหาข้อเหวี่ยงก่อน แป๊บหนึ่ง อันนี้ครับ ข้อเหวี่ยง อันนี้เป็นของ Honda นะครับ ด้านที่เราจะใส่ชามเนี่ย นี้เราก็จะมาดู อ่า เดี๋ยวให้โฟกัสก่อนปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับ ให้กล้องโฟกัสใกล้ๆก่อน นี่นะครับ จุดตรงนี้ เวลาเราใส่อะ เราก็จะใส่ให้มันตรงกับ mark ตัว T ตัวนี้ <coughs> นี่ครับ ให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เวลาใส่ แต่จริงๆ เราใส่ได้สองจุดตรงนี้ก็ได้ครับ ที่เป็นเสา แต่แนะนำให้ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อน แล้วถ้าเพื่อนๆ หรือว่าคนใดที่เขาพอมีความรู้ก็เอาไปไล่เพิ่มได้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วแล้วมัน อ่า จะต้องแบบใส่แบบตามนี้ตลอดนะคือจริงๆแล้วมันมีการไล่ อยากได้เอาเม็ดหนักมาอยู่หน้า หรือว่าเม็ดเบาอยู่หลัง อันนี้ก็ต้องลองไล่ตัวเอง บางทีรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกัน อาจจะไม่เหมาะกับรถเรา เราก็ลองปรับเปลี่ยนดูเองได้ <coughs> ครับ แล้วทีนี้เวลาเนี่ยเวลาซื้อไปเนี่ยผมจะเอาชามใบพัดเนี่ยประกบลงไปให้อย่างนี้ เม็ดก็จะถูกเรียงไว้แล้วเรียบร้อย ทีนี้พอใส่ถุงไปแล้วเนี่ย อ่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับ ก็เวลาดึงออกมาจากถุงเนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ชามชามใบพัดเนี่ยมันครอบอยู่อย่างนี้ ถึงเราจะคว่ำมันจะยังไงก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เปิดออกมาเนี่ยมันก็จะไม่หลุดเนี่ยผมคว่ำอย่างเงี้ยแล้วผมก็หงายกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เปิดขึ้นมาเม็ดมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วหรือเพื่อนๆซื้อไป แล้วเปิดถุงออกมาแล้วอยู่ท่านี้ เพื่อนๆก็เตรียมตัวเรียงใหม่ได้เลย เพราะว่ามันจะหลุดหมด อ่า แต่วิธีเรียงผมก็สอนไปแล้ว อ่ะไปไหนละเม็ดหนึ่ง อ่าอันนี้ นี่ครับ ก็ถ้ามันถ้ามันหลุดนะ ก็อย่างนี้ครับ นี่ครับ เม็ดเบา เหมือนที่บอกครับ เนี่ย จะนั่นหน่อยครับ จะละเอียดนิดนึงก็จะช้าหน่อย นี่เห็นไหมครับ เม็ดเบากับเม็ดหนักคุณจะ คือใช้ตามองก็ก็รู้แล้วครับว่ามันเบาหรือมันหนัก นี่ครับ วงวงที่มีเหล็กบางกว่าเนี่ยก็คือเม็ดเบา อันนี้ที่มีเหล็กหนากว่าเนี่ยคือจะเป็นเม็ดหนัก นะครับ ก็เวลาใส่ก็นี่ครับเดี๋ยวเรามา ลองอีกทีก็ได้ นี่เม็ดเบานะครับ หันด้านซับเสียงไปทางขวามือเรานะครับ ใส่ลงไปในร่อง แล้วก็เม็ดหนัก ใส่ลงไปในร่องนะครับ แล้วก็วนมานี่จับไว้ อันนี้เม็ดอะไรครับ อันนี้เราดู อันนี้เราสังเกตดูถ้า อ๋อ อันนี้เม็ดเบา เม็ดเบาก็ใส่เหมือนเดิมครับ เม็ดหนักก็ใส่เหมือนเดิม นี่ก็เม็ดเบานะครับ อันนี้เม็ดหนักครับ หันซับเสียงไปทางขวา นะครับ จบแค่นี้นะครับ แล้วก็ นี่ผมก็จะใส่คืนไปให้ อ่า แล้วก็มี ข้อที่จะต้องแนะนำอีกทีหนึ่งก็คือ เวลาที่เอาไปใส่กับ ในรถนะครับ สายพานเราที่เวลาเราถอดชามออกมาเนี่ย สายพานเนี่ย มันจะถูกดันกลับด้วยผู้เล่หลังก็คือผู้เล่ชุดคลัตช์หลังนะครับ สายพานมันจะดันขึ้นไปสูง แล้วทีเนี้ยเวลาใส่ไปเนี่ย สายพานเนี่ยมันจะไปขวางระหว่างบูทกับตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ ถ้าเราไม่บีบสายพานและให้สายพานมันหย่อน สายพานมันจะไปขวางอยู่แล้วเวลาเราไขน็อตเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ชามเนี่ยมันบีบไม่สุด เวลาขี่มันจะฟรีทิ้งมันจะลื่นอะไรเงี้ย ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าน็อตไม่หลุด แต่ถ้าน็อตหลุดก็ ก็ตามนั้นเลยครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องสายพานชามอะไรพวกนี้ที่มันจะมาโดนรูดกับแข้งหรือไม่ก็ตัวนี้ครับ เนี่ยไอตัวเฟืองที่ว่ามันชามก็จะรูดเสียหายไป อันนี้ก็ก็เอามาแนะนำ เพราะว่าพอดีส่งไปแล้วมันมีปัญหาที่ว่าใส่ใส่แล้วมันยังใส่ไม่ถูกอะไรครับ ก็ตามนี้เลยครับ <coughs> โอเคนะครับ ขอบคุณครับ